เปิดชีวิตจามจุรีเชิดโฉม อดีตนางร้ายเบอร์หนึ่งเรียกได้ว่าถ้าหากย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ หรือว่า สามสิบ ปีที่แล้วสำหรับคุณจอยจามจุรีเชิดโฉม ชื่อนี้เป็นเหมือนความทรงจำของคอละครในยุค เก้าสิบ หลายต่อหลายคนเลยค่ะ เป็นอดีตนางร้ายเบอร์หนึ่งของวงการ ที่หาใครมาเปรียบไม่ได้เลยกับความสวย แล้วก็ตามมาด้วยกับฝีมือการแสดง แล้วก็การันตีฝีมือด้วยกับผลงานคุณภาพมากมาย ที่เคยได้รับรางวัลหลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียวซึ่งในยุคนั้นเรียกได้ว่าเป็นยุคของเธอ ชีวิตบนเส้นทางวงการบันเทิงของเธอนั้นมีแต่คำว่าประสบความสำเร็จ ส่งผลให้เธอนั้นมีชื่อเสียงที่โด่งดัง โดยจุดเริ่มต้นในวงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คุณจามจุรีก็ได้ตัดสินใจเข้าร่วมประกวดนางสาวไทย โดยมีคุณเกศสยามเป็นผู้ส่งเข้าประกวดนั่นเอง แต่กลับคว้าเข้ารอบ หกสิบ คนเท่านั้น ทำให้คุณจามจุรีนั้นไปประกวดด้านความงามในลักษณะที่ต้องแต่งกายด้วยชุดไทย ซึ่งเหมาะสมกับความสวยของเธอค่ะ โดยเธอมักจะได้รับตำแหน่งขวัญใจช่างภาพหรือว่ารางวัลรองอันดับหนึ่งอยู่เสมอเลย และเส้นทางการแสดงของคุณจามจุรีก็เริ่มส่องประกายขึ้นเมื่อมีแมวมองสนใจเธอจากภาพถ่าย ที่เธอนั้นได้ทำงานถ่ายแบบนิตยสารต่างๆ ผลงานการแสดงเรื่องแรกของเธอก็คือภาพยนตร์เรื่องอีกสิบวันโลกจะแตก คู่กับคุณต่อยไตรภพ แล้วเรื่องต่อมาก็คือ Bye Bye Thailand ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็หันเหมารับงานแสดงทางละคร โดยละครโทรทัศน์เรื่องแรกของเธอก็คือละครเย็นชื่อดังในบทสมทบ ซึ่งเป็นบทที่เรียบร้อย ก่อนที่ต่อมาในปีเดียวกัน เธอจะโด่งดังแล้วก็เป็นที่พูดถึงกับบทบาทของออนวิลาศในละครเรื่องปัญญาชนก้นครัว กับบทบาทของลูกสาวที่เป็นลูกคู่กับคุณแม่ซึ่งรับบทโดยคุณตุ๊กดวงตา กำเนิดประโยคดังคุณลูกขาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ค่ะ รับบทร้ายเต็มตัวเป็นครั้งแรกเลยในละครเรื่องตำรับรัก หลังจากนั้นเป็นต้นมาคุณจามจุรีก็ได้ปรากฏตัวสร้างสีสันในบทนางร้าย แต่ว่าหลังจากขึ้นแท่นเป็นนางร้ายเบอร์หนึ่งเพียงไม่กี่ปี เธอก็ได้ตัดสินใจแต่งงานแล้วก็ตั้งครรภ์มีครอบครัว โดยได้ทิ้งทวนตำนานความเป็นนางร้ายเอาไว้กับผลงานละครเรื่องดาวแต้มดินในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นั่นเอง ก่อนที่จะออกจากวงการโดยไม่รับงานแสดงเรื่องใดๆอีกเลย แล้วปัจจุบันนี้ทายาททั้งสองของเธอก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวเรียบร้อยแล้ว แถมยังเรียนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย น่ารักมากๆเลยจริงๆ